ตำแหน่งในวงเรานี่เราเราเราเป็นอะไร
ของหนูอาจจะเป็นการหัวเราะ
อ๋อในวงนี้เราต้องการ
ตำแหน่งในวงเรา
เมนเมนหัวเราะอย่างเงี้ยเหรอ
Main
เมนหัวเราะ ค่ะเมน
main energy หัวเราะ
เอาล่ะ เอาล่ะตั้งแต่วันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะเชิญด้านนี้เลยอ่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ แพรวาพุทธิชาค่ะ
แพรวาอ้าวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเอออันดาเขาบอกว่าวันนี้เราว่าง
คืออย่างนี้พี่แพตตี้ไม่ได้ลงตารางไว้อะค่ะ
เออ
ก็เลยโชคดีตรงนั้น
อ๋อที่เขาลงไว้นี่เขาตอบได้เลยนะ
แต่ว่าเมื่อกี้แอบเห็นเยอะอยู่นะคะตรงนี้
เออ เห็นเยอะอยู่
ใช่ค่ะ
คือเห็นแล้วรู้เลย
รู้เลย
รู้เลยเหรอทุกคนรู้เลย
ใช่ค่ะ รู้เลย
ใช่ค่ะจำได้เลย
ทำไมสนิทสนมกันเหรอ
เออสนิทกันมากค่ะ
อุ๊ย
แบบอยู่ด้วยกันตลอดเวลาค่ะ
ใช่ค่ะ
สาเหตุที่สนิทเพราะ
เพราะว่าจริงๆเราทำงานด้วยกันมาเกือบสามปีแล้วค่ะ แล้วก็คือระหว่างที่การทำงานเราต้องไปทัวร์ไปนู่นไปนี่ด้วยกันเยอะแบบทำหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแสดงร้องเพลงขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มันก็เลยเหมือนแบบ
อ๋อคุณอยู่ด้วยกันแบบแบบสนิทสนมกันเพราะฉะนั้น
ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ใช่ค่ะ
ใช่
เห็นแค่แบบโทษนั้นริมฝีปากก็รู้แล้ว
รู้แล้วค่ะจริงๆแพรวาเขาเล่นเรื่องรีเมนกับพวกเราด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเล่นด้วย
นี่ไงเล่นเป็นพี่น้องกันเล่นเป็นพี่น้องกัน
เป็นเป็นน้องของหนูอะค่ะ
อ๋อเล่นเป็นพี่น้องกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อยิ่งสนิทกันเข้าไปใหญ่แบบนี้ดีแล้วที่ตอบถูก
<laughs>
นี่ถ้าสนิทกันเล่นเป็นเป็นบทเป็นพี่น้องกันแล้วยังตอบไม่ถูกนี่เหนื่อยเลยนะเอออ่ะมารู้จักแพรวากันหน่อยดีกว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวาพุทธิชาค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ค่ะ ตอนนี้ใช่ค่ะ
ยี่สิบสอง อ่าชีวิตในวัยเด็กเด็กหญิงแพรวาเป็นยังไงตอนเด็กๆอยากเป็นแบบดาราศิลปินนักร้องอะไรอย่างนี้ไหม
ค่ะ เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เห็นคนร้องเพลงบนเวทีหรือว่าเล่นดนตรีหรือว่าทำอะไรสักอย่างที่มันต้องแบบ express ตัวเองเรารู้สึกอินมากค่ะ
อ๋อ อ๋อชอบอินมาตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะพอเรามีความฝันแบบนี้เราเดินตามความฝันเรายังไง
ใช่ค่ะ ก็จริงๆมีโอกาสได้มาเรียนมหาลัยที่กรุงเทพพอดีค่ะ ก็เลยลองออดิชั่นแล้วก็ประกวดดูค่ะ ก็มีโอกาสได้เข้า Star Hunter Entertainment
อ่ามาอยู่ที่ค่าย Star Hunter เป็นยังไงบ้างโปรเจกต์มาทำงานกับ Star Hunter
ค่ะ ก็มันเริ่มจากโปรเจกต์ COSMOS นะคะ ที่ทำให้ได้เจอเพื่อนๆ
อ่าเป็นยังไงบ้างที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้คืออะไรยังไง
ค่ะ ก็คือเหมือนเขารับสมัครโปรเจกต์ COSMOS ที่จะทำเป็นเกิร์ลกรุ๊ปค่ะมี
อ่า
สิบสอง คนค่ะก็เอ่อน่าจะคัดจากประมาณ
อ่า
สองพัน กว่าคนค่ะ
สองพันกว่าคนเหลือสิบสองคน
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกในการได้รับคัดเลือก
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าในระยะเวลาแข่งขันมันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานค่ะ แล้วก็ต้องทำหลายอย่างเรารู้สึก
เดี๋ยวนะในโปรเจกต์นี้มีกี่คนนะสิบสอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรารู้สึกว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับอีกสิบเอ็ดคนที่เหลือนี่จุดเด่นของเราคืออะไร
อุ้ย
อ้าวแต่ละคนต้องมีแบบเออต้องมีแบบเออเรามีจุดเด่นสิ
อ๋อ จุดเด่นของเรารู้สึกว่า อืม
เรากินเก่งก็จุดเด่นนะ
อาจจะเป็นนั้นด้วย แต่ว่าอาจจะยังแพ้คนนี้
อ๋อเหรอ
โอ้ย
ในในเรื่องนั้นแต่ว่า
ไหนใครใครกินเก่งสุดในสิบสองคน
อาจจะเป็นคนนี้ค่ะแต่หนูด้วย
ฮะจริงเหรอ
เพราะว่าเราจะเป็น เราจะกินคนสุดท้ายของร้านตลอด
โอ้อ่ะแล้วแล้วจุดเด่นในในการแบบแสดงในการร้องเต้นอ่ะ
จุดเด่น ค่ะ เอาในการร้องเต้นใช่ไหมคะ หนูคิดว่าหนูเต้นค่ะ ชอบ เอ่อรู้สึกว่าเป็นคนที่มีความสุขเวลาเต้น แล้วก็จริงๆจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าทำให้เราได้เข้ามาแบบเอ่อคนท้ายๆเลยก็คือเป็น
อ่า
energy ค่ะ
Energy
ใช่รู้สึกมีความสุขในการแสดงออกมาทุกครั้งค่ะ
เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยค่ะจริงๆน้องแพรวาว่าหัวเราะบ่อยหัวเราะง่ายค่ะแล้วแบบเพื่อนๆจากที่แบบทำสมมุติว่าแบบทำงานมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะพอแพรวาเล่าเรื่องอะทุกคนก็จะแบบหัวเราะหัวเราะจนแบบปวดท้องเลย
คือ
จริงเหรอ
คือเขาเป็นคนที่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเขาสามารถทำให้มันเป็นเรื่องสนุกได้ค่ะ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เราสามารถสร้างสถานการณ์ให้คนอื่นดูแบบมีความสุขขึ้นมาได้ในในในสภาวะที่บางทีมันเครียดได้เลย
ใช่ค่ะแบบแบบทันทีค่ะ
เก่งมาก
อ๋อตำแหน่งในวงเรานี่เราเราเราเป็นอะไร
อืมหนูคิดว่าจริงๆเรามีสิบสองคนมันเยอะมากค่ะก็เลยเหมือนกับว่าทุกคนทำงานที่ได้รับมอบหมายแบบดีที่สุดของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ของหนูอาจจะเป็นการหัวเราะ
อ๋อในวงนี้เราต้องการ
ตำแหน่งใน วง
main main หัวเราะอย่างเงี้ยเหรอ
Main
เมนหัวเราะ ค่ะเมน
main energy หัวเราะ
เมนหัวเราะ
อ๋อเป็น main energy ให้กับทุกคน
ใช่ค่ะ
อ๋อเอาล่ะ เอาล่ะตั้งแต่วันเอออยู่ๆก็หัวเราะจริงด้วยเฮ้ย เออเป็นคนที่แบบดูดูดูมีความสุขกับได้ทุกๆเรื่อง
ใช่ค่ะ
อ้าวประมาณนั้น
อ่าเคยเสียใจบ้างไหม
เคยแน่นอนค่ะแน่นอนเป็นคือเรื่องเสียใจมันมีตลอดอยู่แล้วค่ะแต่เรารู้สึกว่า
อ่า
ยังไงก็แล้วแต่มันจะมีเรื่องตลกในนั้นค่ะ
อ๋อเราสามารถมองอีกมุมหนึ่งก็ได้ให้มันตลกก็ได้
ใช่ค่ะ
เออเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ความสัมพันธ์ในสมาชิกของ COSMOS เป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าคนเยอะมากค่ะสิบสองคนแล้วเหมือนทางค่ายเขาเลือกจากการแบบว่า <laughs> เป็น personality ที่ต่างกันมากมารวมกันเหมือนกับว่าความแตกต่างแต่ว่าเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันที่มีความฝันเดียวกันนะคะก็เลยแบบว่าเหมือนทุกคนจะคอยช่วยเหลือกันได้ในเวที่ช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนได้เรียนรู้ในการจะอยู่กับคนหลายๆประเภทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วของแพรวานี่เรามีแบบคู่จิ้นของเราไหม
มีค่ะมีค่ะ
ใคร
พี่นุ่นค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่
ที่อะไร ทำไมพอพอพูดชื่อนี้มาดูแบบเป็นเออ
อาจจะต้องเอ่อ
ต้อง
คือสอง
อาจจะต้องลองถามเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆคิดว่า
สองคนนี้เป็นคนที่ทำให้หนูหัวเราะจนเหนื่อยค่ะทุกครั้งที่ไปซ้อมหรือว่าเวลาไปทำงานคือหนูแค่มองหรือว่าคือ มันทำอะไรกันสองคนไม่รู้ คือหนูหัวเราะได้เลย
คือ
อ๋อเหรอ
หนูคิดว่าพี่นุ่นเขาเป็นคนแบบมีจังหวะตลกที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวว่าเขาทำให้มันตลกค่ะแต่ซึ่งหนูเป็นคนเส้นตื้น
อ่าเอ๊ะเดี๋ยวนะคู่จิ้นคู่จิ้นมันต้องดูแบบความแบบรู้สึกแบบดูมีความโรแมนติกอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ใช่เหรอ
มันจะมีความ เอ่อ
แต่คู่จิ้นเราเป็นยังไง
คือความโรแมนติกอาจจะมีบ้าง
แต่เน้น
เน้นเน้นตลกค่ะเน้นตลกใช่ค่ะ
อ๋อเน้นตลกอ๋อเอาละอ่ะแล้วปัจจุบันตอนนี้ COSMOS มีผลงานอะไรบ้างซิงเกิลหรืออะไรยังไง
อ๋อปัจจุบันก็คือจริงๆพวกเราเพิ่งปล่อยออกไปสามเพลงค่ะแล้วก็
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็
มีชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
อุ้ยเพลง
เอ้าตายแล้วเดี๋ยว นี่นี่เล่นตลกหรือเปล่าเนี่ย
คือชื่อเพลงอาจจะงงๆเพราะว่ามันจะมีวงเล็บเนี่ยงงแต่ว่าใช่ค่ะเป็น Kiss วงเล็บไม่ถึงอะไร
มีวงเล็บด้วย อ่า
อ่
อย่างนี้แล้วก็
อ๋อ
า
มีเ อ่อ Baby Run นะคะแล้ว
Baby Run
อ่า
ก็มี
คิด
ไม่
ไม่เคยฝัน
ถึง
ไม่เคยฝันดี
ดี
อ๋
ค่ะ
เออไม่ให้ฝันดี
ใช่ค่ะ
ออ่าอ่านี่คือสามซิงเกิลที่ออกไป
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะมีคอนเสิร์ตแต่ก็ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการที่แน่ชัดค่ะแล้ว
เตรียมตัวจะมีคอนเสิร์ตอยู่ตรงนั้นต้องติดตามผลงานกันได้ติดตามได้ทางไหนครับ
ใช่ค่ะใช่ ติดตามได้ทางเพจ Star Hunter Entertainment เลยค่ะทุกช่องทางค่ะ